หลังจากลองใช้แพลตฟอร์มใหม่นะคะ Cook สามหกห้า รู้สึกถูกใจมากเลยค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะโรสเป็นคนที่จริงๆแล้วเหมือนอย่างกับไม่ค่อยเก่งการตลาดเท่าไหร่ เหมือนขายของเก่งนะ แต่ว่าเวลาเราดูช่องทางการขายอาหารโรสเป็นครูเนาะ สอนทำขนมปัง เวลาเราอยากจะโฆษณาว่าเราสอนทำขนมปังช่วยมาเรียนกันเถอะ เราไม่รู้ว่าจะไปติดต่อให้นักเรียนจากที่ไหนมาหาเราดี มีนักเรียนอยู่ตรงไหนได้บ้างนะคะ มันเหมือนอย่างกับว่าการทำการตลาดแบบนี้มันค่อนข้างยากสำหรับคนยุคที่ไม่ค่อยเก่งเรื่องเทคโนโลยีเท่าไหร่ แต่พอเรามาเจอเพจแพลตฟอร์มอันนี้ที่เป็น Cook สามหกห้า เรารู้สึกว่าอันนี้ตอบโจทย์เราค่อนข้างมากเลยทีเดียว เพราะว่าจากการที่เราเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มนี้มีคนเห็นเราเยอะขึ้นนะคะ การซื้อขายก็จบง่ายขึ้น เงินเด้งตรงถึงมือเราทันทีจะตอบลูกค้าเนี่ยง่ายกว่าปกติมากนะคะ ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเออชีวิตง่ายขึ้นจังเลย ทำไมไม่มีแบบนี้มาตั้งนานแล้ว เพราะว่ามันไม่ต้องเหนื่อยทำคนเดียว ก็เลยคิดว่าทำไมต้องเอาตัวเองนะคะ ไปเสียเวลาทำการตลาดที่เราไม่ค่อยถนัดนะคะ แล้วก็มีหลายช่องทางซึ่งเราต้องแบบเหมือนอย่างกับว่าไปเรียนรู้ใหม่หลายๆอันก็ไม่เหมือนกันสักอัน สู้เรามาเรียนรู้อันเดียวแล้วเขาทำตลาดให้เราทีเดียว ไปเป็นทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้จักเราได้ทั้งหมด เรารู้สึกว่าเอออันนี้สะดวกกว่าง่ายกว่า สบายกว่า ประหยัดกว่าด้วยนะคะทำให้เรารู้สึกว่างานการขายเป็นเรื่องที่ง่ายมาก เมื่อไหร่ที่ลูกค้าเข้ามาดูเรานะคะปุ๊บเขาสนใจเขาติดต่อเข้ามาเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาในในมือถือของเราทันที เราสามารถพูดคุยและจบการขายได้อย่างรวดเร็ว ที่สำคัญเงินเข้าเราตรงๆเลยโดยที่ไม่ต้องรอว่า จะต้องมีการหักเปอร์เซ็นต์คอมมิชชั่นอะไรนะคะ เรารู้สึกว่าเอองานแบบนี้เราชอบเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เรามากว่าเออเราเป็นเหมือนหน้าร้านของเราเองจริงๆ แต่ว่ามีคนช่วยทำการตลาดให้เรา อันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะชวนเพื่อนๆนะคะที่เป็นครูเหมือนกัน อยากเปิดช่องทางการขายให้กว้างมากขึ้นที่นี่นะคะแพลตฟอร์ม Cook สามหกห้า ตอบโจทย์ได้ดีทีเดียวใช้งานง่ายมากขอบอกก่อนเลยนะคะ หรือว่าสำหรับนักเรียนนะคะก็เหมาะเหมือนกัน เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณเข้ามาดูในห้องนี้แล้วนะคะ ห้องของ Cook สามหกห้าเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นห้องๆให้คุณเลือกว่า คุณอยากเรียนอาหารไทย อาหารจีน อาหารฝรั่ง หรือแม้แต่เจ้าของสูตรลับความอร่อยที่ไม่เคยเป็นครูที่ไหนมาเลย ซึ่งถ้าคุณสนใจคุณก็สามารถเข้ามาเรียนได้ในราคาพิเศษด้วยเหมือนกัน ที่สำคัญบางคนเป็นกุ๊กเป็นเชฟ แต่ว่าอยากหา ingredient แปลกใหม่ อยากหา ingredient ราคาถูก ที่นี่ก็มีให้คุณด้วยเหมือนกัน เพราะว่าอย่าลืมนะคะ เขาชื่อว่า Cook สามหกห้า คือรวบรวมทุกอย่างเกี่ยวกับการทำอาหาร ไม่ว่าจะเป็น ingredient หรือเป็นการสอนการทำทุกอย่างนะคะ อยู่ในนี้เบ็ดเสร็จที่เดียวจบนะคะ เพราะฉะนั้นลองมาใช้งานกันดูค่ะ ใช้ง่ายมากเลย โรสใช้ได้ทุกคนต้องใช้ได้ค่ะ